สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางร้านทียูโมบายทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับพรวิเศษอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสาระน่ารู้ทุกเรื่องที่พรวิเศษทำขึ้น เพื่อลูกค้าของทางร้านทียูโมบายและลูกค้าที่ซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สายชาร์จ อุปกรณ์เกี่ยวกับสมาร์ทโฟน หูฟัง แบตเตอรี่ หรืองานซ่อมอะไรก็แล้วแต่นะคะ พรวิเศษอยากให้ลูกค้านะคะ คลายกังวลนะคะ ถ้าหากใช้บริการในร้านทียูโมบายของเรานะคะ ลูกค้าจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ จะได้รับข้อมูลที่ตรงไปตรงมา อย่ากังวลใจนะคะ ถ้าหากเกิดปัญหาหรือข้อสงสัยใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ให้ลูกค้ามาที่ร้านทียูโมบายของเรานะคะ เพื่อสอบถามให้ได้รับการแนะนำแล้วก็วิธีการใช้งานที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ทางร้านไม่มีนโยบายที่จะผลักปัญหาให้กับลูกค้า ไม่มีนโยบายให้พนักงานไม่ดูแลลูกค้า อยากให้ลูกค้าได้รับประโยชน์ในการดูแลอันสูงสุดกับทางร้านนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเกิดปัญหาอะไร หากอยู่ในประกันนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาสอบถามพนักงาน เข้ามาที่ร้านทียูโมบายของเราได้เลยนะคะ หรืออาจจะขาดประกันไปแล้ว แต่ถ้าอยากได้รับคำแนะนำหรือได้อยากมาปรึกษากับทางร้าน ทางร้านก็ยินดีนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าของทางร้านทียูโมบายของเรานะคะ ยินดีที่จะดูแล ยินดีที่จะให้คำแนะนำยินดีที่จะบอกทุกเรื่องที่ลูกค้าอยากรู้นั่นเองนะคะสำหรับสาระดีๆ อะไรดีๆพรวิเศษจะทำไว้ในคลิปนี้ หรือถ้ามีข้อสงสัยก็ส่งข้อความไว้ที่ใต้คลิปนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เผื่อพรวิเศษพูดสาระดีๆอะไรก็จะได้เด้งไปที่เครื่องของลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้พรวิเศษต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ